นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ สองร้อยสามสิบห้า หลังจากที่หมิงซื่ออินนะครับระเบิดขึ้นพลังลมปราณและเขานั้นก็พูดอย่างชัดเจนว่าจะพาศิษย์ลำดับที่เจ็ดอย่างซือวูหยานั้นกลับไปที่จินถิงซานให้ได้ในวันนี้ ในเวลานั้นซือวูหยานั้นกลับไม่ได้มีท่าทีที่หวาดหวั่นแต่อย่างใดตัวเขานั้น ซือวูหยาก็ได้พูดออกมาอย่างใจเย็นเฮ้อท่านคิดจริงๆหรือศิษย์พี่ท่านคิดหรือว่าข้านะถ้ากลับไปแล้วอะไรอะไรจะเปลี่ยนไป ถ้าหากเป็นอีกห้าปีข้างหน้าล่ะ ซือวูหยานั้นได้ประเมินเวลาที่จินถิงซานจะล่มสลายนะครับให้รวดเร็วขึ้นเพราะมารพลังในตอนนี้อ่อนแอลงหืม อีกห้าปีข้างหน้าจินถิงซานจะต้องพบกับ วันที่มาถึงจุดจบเขานั้นจะต้องพบกับศึกรอบด้านซือวูหยานั้นพยายามบอกซื่ออ่าพยายามบอกหมิงซื่ออินเป็นในในมาแล้วหลายต่อหลายครั้งด้วยกัน ปัญหาของวันพรุ่งนี้คือปัญหาของวันพรุ่งนี้หมิงซื่ออินได้พูดขึ้น ซือวูหยาที่ได้ยินแบบนั้นนะครับเขาก็เต็มไปด้วยความผิดหวังเฮ้อ อนาคตที่ข้าบอกนะมันเป็นโชคชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงได้ศิษย์พี่ไม่ว่าจะเป็นท่านหรือแม้แต่ท่านอาจารย์ก็ไม่อาจจะขัดขืนต่อโชคชะตาได้หมิงซื่ออินที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้กระแทกฝ่ามือลงไปบนโต๊ะตูมเจ้าคนทรยศข้าจะจัดการเจ้าในนามของท่านอาจารย์ในวันนี้เองโต๊ะที่ถูกพลังฝ่ามือนะครับบัดนี้มันได้แตกเป็นเสียงเสียงถ้วยชาและชามชาทั้งหมดเละไม่มีชิ้นดีหมิงซื่ออินที่เห็นซือวูหยายังคงสงบยังคงสงบเยือกเย็นเขานั้นหงุดหงิดมากขึ้นกว่าเดิมสามหาวเจ้าคิดว่าเจ้ายังคงเป็นเหมือนเดิมอย่างนั้นเหรอเจ้าคิดว่าข้าเองเป็นเหมือนเดิมหรืออย่างไรกันหมิงซื่ออินได้ซัดฝ่ามือไปที่ซือวูหยานะครับในตอนนั้นเองตัวหนังสือผนึกก็ได้ปรากฏอยู่ที่หน้าอกตูมซือวูหยากระเด็นลอยไปกระแทกกับเสาไม้นะครับหืมหมิงซื่ออินรู้สึกสับสนนะครับตัวเขาคาดเอาไว้แล้วว่า จะได้ปะมือกับซือวูหยาผู้เป็นศิษย์น้องตัวเขาไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าซือวูหยาจะยืนนิ่งและยอมรับฝ่ามือของตัวเองไปแบบนี้ไกลออกไปณจินถิงซานลู่โจที่กำลังยุ่งอยู่กับกำยุ่งอยู่กับการทำความเข้าใจเคล็ดอักษรสวรรค์นะครับ ในตอนนั้นเองระบบก็ได้แจ้งเตือนลงโทษซือวูหยาได้รับรางวัลสองร้อยแต้มบุญ หลังจากเห็นการแจ้งเตือนนะครับลู่โจนั้นก็คิดว่าหมิงซื่ออินจะต้องเป็นผู้ลงมืออย่างแน่นอนแต่ถึงแบบนั้นเขาก็รู้สึกสับสนหมิงซื่อดินนั้นอาหมิงซื่ออินนั้นเพิ่งจะปลิ กลีบดอกบัวไปในร่างกายในร่างอวตารได้แต่แล้วทำไมเขาถึงสู้กับซือวูหยาได้กันหมิงซื่ออินนะครับได้เดินไปที่ซือวูหยาในตอนนี้ซือวูหยาก็ได้กระอักเลือดออกมาตัวเขาพยายามพยุงตัวเองขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากที่ประเมินซือวูหยาอยู่ครู่หนึ่งหมิงซื่ออินก็ได้พบความจริงที่ซือวูหยานั้นนะครับไม่ได้ตั้งใจจะปกปิดพลังของตัวเองเอาไว้พลังวรยุทธ์ของซือวูหยาถูกผนึกอยู่ตัวเขานั้นได้ย่อตัวลงนะครับก่อนจะพูดขึ้นฮีศิษย์น้องวรยุทธ์ของเจ้าถูกผนึกเอาไว้ข้าไม่คิดเลยว่าจะอยู่จนถึงวันที่ได้เห็นเจ้านั้นตกต่ำแบบนี้นะศิษย์น้องเจ็ด สือวูหยาไม่ได้โกรธนะครับเฮ้อ ท่านพี่ท่านนะมีพลังมากกว่าเมื่อก่อน มากเลยนะศิษย์พี่แต่ถ้าหากข้าไม่ได้ถูกผนึกพลังเอาไว้ล่ะก็ข้าขอบอกตามตรงยังไงซะยังท่านน่ะก็ไม่ใช่คู่มือของข้าหรอก ในฝั่งของหมิงซื่ออินได้พูดขึ้นฮึน่าเสียดายนะที่ไม่เป็นแบบนั้นตอนนี้นะเจ้าแพ้แล้ว ในฝั่งของสือวูหยาสายหัวนะครับเฮ้อลืมมันไปซะเถอะแพ้ก็คือแพ้ ทำสิ่งที่ท่านอยากทำเถอะศิษย์พี่เฮ้ อวดดีเจ้าคิดว่ากล้าไม่ฆ่าอย่างนั้นเหรอหมิงซื่ออินได้คว้าคอเสื้อของสือวูหยานะครับก่อนยกฝ่ามือขึ้นอีกครั้ง ในฝั่งของสือวูหยานั้นพูดขึ้นโดยไม่ได้เกรงกลัวเอาสิลงมือเลยดวงตาดวงตาของเขานะครับจับมองจับต้องไปที่หมิงซื่ออินอย่างไม่ละสายตา ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับแม้แต่ลู่โจเองในตอนนี้เขาก็ยังไม่รู้เนาะว่าคนที่โดนผนึกเนี่ยเป็นสือวูหยาไม่ใช่ยู่เฉิงไห่พระเอกของเราเข้าใจผิดในส่วนของหมิงซื่ออินเองก็เพิ่งจะรับรู้เหมือนกันเนาะ สือวูหยานะครับเขารู้จักผู้เป็นศิษย์พี่คนนี้ดีเขารู้ว่าหมิงซื่ออินนั้นจะไม่ทำตามคำขู่ของเขาแน่ มีคนได้พูดเอาไว้ว่าสือวูหยาระวังตัวเอาไว้ให้ดีมีหลายครั้งแล้วที่ตัวเขานั้นจะต้องเสี่ยงแบบนี้นี่ก็เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งนะครับที่ตัวเขาต้องเสี่ยงอีกครั้งหมิงซื่ออินยังคงจับคอเสื้อของสือวูหยานะครับดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธตัวเขาไม่ได้คิดจะโจมตีสือวูหยาอย่างลู่วามตัวเขานั้นจ้องมองไปที่ผู้เป็นศิษย์น้องก่อนจะพูดขึ้นเฮ้อยังไงซะ ข้าก็ยังเป็นศิษย์พี่ของเจ้าก่อนที่ข้าจะได้ตัดสินอะไรลงไป ข้าอยากจะรู้เหตุผลที่แท้จริงว่าเจ้านั้นออกจากจินจิงซานทำไมคำว่าพวกเจ้าทุกคนนะครับเป็นคำที่สื่อถึงทั้งศิษย์พี่ใหญ่และศิษย์พี่รองอย่างยู่เฉิงไห่รวมไปถึงยู่ฉางหลง สืออูยาได้พูดออกมาพร้อมกับรอยยิ้มเฮ้อ เหตุผลน่ะมันง่ายแค่ง่ายท่านอาจารย์น่ะเป็นคนอารมณ์ร้อนมาโดยตลอดพวกเราต่างก็เป็นมนุษย์พวกเราทุกคนล้วนแล้วแต่มีศักดิ์ศรีใครจะไปทนให้ท่านอาจารย์นั้นโขกสับแบบนั้นได้ตลอดไปกันเมื่อพวกเราได้รับอาวุธแห่งสวงสวรรค์รวมไปถึงเคล็ดวิชาที่เป็นขั้นสุดยอดพวกเราได้ตัดสินใจที่จะออกจากที่นั่นนาโดยไม่หันหลังกลับเรื่องนี้มันก็เป็นอะไรที่ง่ายๆสิพี่เฮ้อจะคิดว่าข้าเชื่อเรื่องแบบนั้นงั้นเหรอ พวกเจ้ากำลังวาดวางแผนที่จะทรยศและทำลายจินจิงซานเจ้าน่ะเติบโตมาอย่างไร้สำนึกแบบนี้ได้ยังไงหมิงซื่ออินได้ถามออกมาด้วยสีหน้าที่เยาะเย้ย ข้ายังจำได้ในวันที่สิบสุดยอดสำนักเข้าโจมตีจินทิงซานก็มีความคิดแบบนั้นแบบเดียวกับ ข้าใช่ไหมล่ะศิษย์พี่สี่ท่านน่ะอาจจะไม่เชื่อข้าทุกครั้งที่มีคนพยายามโจมตีจินจิงซานข้านี่แหละที่คอยยับยั้งท่านลองมองย้อนกลับไปดูทีสายตาของสือวูหยานะครับเตรียมไปด้วยเอ่อเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจเงียบซะ เสียงที่เต็มไปด้วยพลังนะครับได้ซัดเข้าใส่สือวูหยาสือวูหยาที่ไม่ได้มีพลังอะไรนะครับก็เสียการทรงตัวไปเล็กน้อยหลังจากนั้นเขาได้พูดออกมา เฮ้อข้าก็พูดแค่ความจริงเท่านั้นแหละศิษย์พี่ได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วยเถอะศิษย์พี่หมิงซื่ออินได้พูดกลับมาในทันทีว่าเฮ้อ อดีตก็คืออดีต เจ้านะไม่ใช่พวกเราแล้ว ในตอนนี้เจ้าจะไปรู้ได้ยังไงว่าจินถิงซานเป็นยังไงกัน หมิงซื่ออินได้ถามกัด ท่านเองก็เช่นกัน ท่านไม่ใช่พวกเราศิษย์พี่ ท่านจะไปเข้าใจความรู้สึกพวกเราได้ยังไงกัน ซือวูหยาสวนกลับ เฮ้เจ้ายังกล้าเล่นลิ้นกับข้าอีกงั้นเหรอ หมิงซื่ออินกำหมัดแน่นนะครับ ก่อนที่จะโยนซือวูหยาออกไปพ้นทาง ซือวูหยานั้นนะครับ ได้พุ่งชนบันไดราวอ่าพุ่งชนบันไดก่อนจะตกลงมายังลานกว้าง ไกลออกไปนะครับที่จินถิงซาน ติง ลงโทษซือวูหยาได้รับรางวัลแต้มบุญสองร้อยแต้ม ดูโจลืมตาขึ้นนะครับ ในขณะที่แจ้งเตือน ตัวเขาเห็นภารกิจแจ้งเตือนได้ปิดตาลงอีกครั้ง การโจมตีของหมิงซื่ออินไม่ได้รุนแรงนะครับ ตราบใดที่เขาไม่ได้ใช้พลังลมปราณ การโจมตีด้วยพลังกายอย่างเดียวซือวูหยานั้นต้องไม่เป็นอะไรแน่ หมิงซื่ออินนะครับ กระโจนออกมาก่อนจะมองไปที่ซือวูหยาด้วยความสับสน เหนือฟ้ายังมีฟ้า ใครกันที่ฉลาดหลักแหลม สามารถผนึกพลังของเจ้าจนไม่อาจที่จะสามารถคลายผนึกแบบนั้นได้ ซือวูหยานะครับเช็ดเหงื่อก่อนจะมองไปที่ด้านนอก หมิงซื่ออินได้พูดขึ้น เฮ้อ ไม่มีใครช่วยเจ้าได้อีกแล้ว ทุกครั้งที่มาหาเจ้าน่ะ พลังวรยุทธ์ของข้าก็มักจะเพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ข้าน่ะฝึกฝนตัวเองวันนี้ก็เพื่อที่จะจัดการกับเจ้า บางทีเหล่าสาวกของเจ้านั้นอาจจะกลัวตายและหนีไปหมดก็เป็นได้ ซือวูหยานะครับ ถึงกับพูดไม่ออก ตัวเขานั้นตระหนักได้แล้วว่าศิษย์พี่คนนี้ฉลาดกว่าที่ตัวเขาคาดคิดเอาไว้มาก เป็นไงล่ะ อย่าดูถูกหมิงซื่ออินของเรานะครับ บอกไว้ก่อน ตัวเขาได้พูดออกมากับรอยยิ้ม เฮ้อ ศิษย์พี่สี่ ทำไม ทำไมท่านไม่เข้าร่วมกับสำนักแห่งความมืดล่ะ ท่านนะเป็นเจ้าสำนักได้เลยนะ ข้าจะเป็นผู้ช่วยของท่านเอง เฮ้ เจ้านี่มันสิ้นหวังแล้วสินะ เพราะอาจารย์ไม่อยู่ ข้าจะลงโทษเจ้าแทนอาจารย์เอง หมิงซื่ออินนะครับ ได้ยกฝ่ามือขึ้นอีกครั้ง ในตอนนั้นเอง พลังฝ่ามือของเขากำลังจะซัดใส่ซือวูหยา ตูม ในตอนนั้นเองนะครับ อย่างไรก็ดี มีพลังที่เร็วกว่าได้เข้าปกป้องซือวูหยาเอาไว้ มันเป็นพลังป้องกันที่ทรงพลังเป็นอย่างมาก พลังป้องกันนี้ยังรวดเร็วราวกับสายฟ้าฟาดอีกด้วย หมิงซื่ออินนะครับ ที่ได้ใช้พลังโจมตีนั้นได้ถูกหักล้างไปจนหมดสิ้น หมิงซื่ออินหันกลับไป ชายคนนั้นนะครับ ได้คารวะทำการจัวอี้จากมุมหนึ่งของลานบ้าน ข้าไปหยูชิงแห่งธงพยัคฆ์ขาว แห่งสำนักอเวจี ขอคารวะท่านหมิงซื่ออิน หืม สำนักอเวจี ทำไมตำหนักโยหมิงถึงมาอยู่ที่นี่กัน หมิงซื่ออินรีบถอยหลังก่อนที่จะสำรวจนะครับ ตัวเขากังวลว่าผู้เป็นศิษย์พี่ใหญ่นั้นจะอยู่ที่นี่ด้วยเช่นเดียวกัน ไปหยูชิงนะครับ เห็นแบบนั้นก็พูดขึ้นพร้อมกับรอยยิ้ม ไม่จำเป็นต้องกังวลไปท่านหมิงซื่ออิน ท่านเจ้าสำนักนะ มีอันอื่นที่ต้องทำ ท่านนะไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกนะ ฮึ เจ้าพูดล้อเล่นอะไรกันข้านะเหรอข้าข้าเจ้าคิดว่าข้ากลัวเขางั้นเหรอหมิงซื่ออินนะครับที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็โล่งใจ ท่านหมิงซื่ออินข้าเคยได้ยินมาว่าก่อนหน้านี้ท่านเจ้าได้ท่านเจ้าสำนักได้สั่งข้าแล้ว ย้ำนักย้ำหนาว่าอย่ายุ่งเรื่องระหว่างศิษย์จินถิงซานแต่ในตอนนี้ท่านเจ้าสำนักได้กำชับให้ข้าปกป้องท่านซือวู่หยาทำไมทำไมท่านต้องตัวอ่าทำไมท่านต้องเอาแต่ใจจนทำให้ ท่านซือวู่หยานั้นตกอยู่ในที่นั่งลำบากแบบนี้กันท่านหมิงซื่ออินหมิงซื่ออินมองไปที่ไปหยูชิงนะครับเฮ้อเจ้ากล้าท้าทายคำสั่งของสำนักของตัวเองถ้าหาก ข้าเป็นเจ้าสำนักของเจ้าละก็ข้าคงจะขายขี้หน้าที่มีสาวกเชกเช่นเจ้าไปยูชิงนะครับถึงกับพูดไม่ออกซือวูหยาลุกขึ้นก่อนจะพูด เฮ้อศิษย์พี่จะโกรธไปทำไมกันถ้าหากท่านจะฆ่าข้าจริงท่านคงจะฆ่าข้าและเสร็จธุระไปนานแล้วหืม งานของข้าก็คือเจ้าฮึ ซือวูหยาพูดไม่ออกนะครับ ในตอนนี้ตัวเขารู้สึกว่าศิษย์พี่สีได้กลายเป็นคนแปลกหน้าสำหรับตัวเขาไปหมิงซื่ออินคนเดิมนั้นมักจะมีความคิดคล้ายคลึงกับตัวเขามากที่สุดในตอนที่อยู่จินถิงซาน แต่หลังจากวันนี้นะครับดูเหมือนว่ามันจะแตกต่างออกไปหลังจากเงียบไปครู่หนึ่งนะครับซือวูหยาได้ตัวได้ถอดเสื้อคลุมออกตัวเขาเผยให้เห็นร่างกายที่ผอมแห้งถึงแม้ว่าร่างกายที่ผอมแห้งนั้นนะครับแต่ร่างกายของซือวูหยาก็ยังพอมีกล้ามเนื้ออยู่บ้างผู้ที่ได้เห็นนะครับแทบที่จะจินตนาการไม่ออกเลยว่าคนที่เปรียบประดุจดังนักปราชญ์คนที่เปรียบประดุจดังขงเบ้งคนนี้นั้นกับกับมีกล้ามเนื้อที่ผ่านการฝึกฝนที่อกของเขามีตัวอักษรสีแดงเลือดนะครับเขียนติดเอาไว้ใช่แล้วครับมันมีตัวหนังสือที่เขียนว่าผนึกตัวหนังสือนี้ได้ครอบคลุมหน้าอกของซือวูหยาหืมนั่นมันผนึกมนตราหมิงซื่ออินขมวดคิ้วหมิงซื่ออินนั้นเคยอ่านในคัมภีร์ของอาจินติงซานนะครับที่อยู่ในศาลาทางตะวันตก บอกได้เลยว่าหมิงซื่ออินนั้นอาจจะไม่เข้าใจเคล็ดวิชาเวหาพงพนาตัวเขานั้นอาจจะยังไม่ได้กระจ่างแจ้งแต่ตัวเขานั้นมีความรู้เพียงพอที่จะไม่มีความรู้เพียงพอที่จะศึกษาคัมภีร์ต่างๆพลังผนึกมนตราเองก็เป็นหนึ่งในผนึก ที่น่ากลัวมากที่สุดตัวเขานั้นก็เข้าใจแล้วว่าทำไมซือวูหยานั้นจึงไม่สามารถตอบโต้อะไรตัวเขาได้เลยพลังผนึกมนตรานั้นเป็นเหตุที่ทำให้วรยุทธ์ของซือวูหยาถูกผนึกไปอย่างสมบูรณ์นั่นเองซือวูหยาได้ยิ้มออกมาจางๆศิษย์พี่ท่านรู้หรือเปล่าล่ะว่าใครเป็นคนทำกันหมิงซื่ออินได้พูดสวนกลับมาเฮ้แล้วข้าจะไปรู้ได้ยังไงกันทำไมเจ้าถึงเลือกจะถามข้าหมิงซื่ออินนั้นนะครับได้ตอบคำถาม คำถามนี้ถือเป็นเครื่องยืนยันได้แล้วว่าหมิงซื่ออินนั้นไม่ได้อยู่บนรถม้าล่องเมคาที่ ที่ตอนที่พระเอกไปที่สำนักแห่งความบริสุทธิ์ ดูเหมือนว่าการปรากฏตัวของศิษย์พี่นั้นจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับท่านอาจารย์สินะสือวูยาล่วงอกนะครับเมื่อคิดแบบนั้นตัวเขาก็ได้พูดออกไปใช่แล้วท่านอาจารย์เป็นผู้ใช้พลังนี้กับข้าเองหืมอาจารย์อย่างนั้นเหรอหมิงซื่ออินได้ยินแบบนั้นรู้สึกตกใจเขาจำได้ว่าเมื่อเร็วๆนี้นะครับท่านอาจารย์ได้ใช้เวได้ใช้วิชาอันแปลกประหลาดออกมาไม่ว่าจะเป็นเคล็ดวิชาของเรานักบวชชาวพุทธหรือเคล็ดวิชาเต๋าและในตอนนี้ท่านอาจารย์ก็ใช้มนตรางั้นเหรอหมิงซื่ออินรู้สึกงุนงงและสงสัยสือวูหยารีบใส่ไฟนะครับเฮ้อท่านไม่ต้องสงสัยหรอกว่าข้าพูดความจริงไหมศิษย์พี่มีเพียงตาแก่คนนั้นเท่านั้นแหละที่ทำอะไรแบบนี้ได้ในโลกนะท่านจะเข้าใจเองเมื่อกลับไปที่จินถิงซาน แล้วยังไงล่ะแม้ว่าจะเป็นแบบนั้นจริงเจ้าก็สมควรได้รับมันแล้วไม่ใช่เหรอหลังจากที่ข้าโดนผนึกมนตราข้านั้นก็สูญเสียพลังวรยุทธ์ทั้งหมดไปในโลกยุทธภพมีอันตรายอยู่ทุกหนแห่งนะศิษย์พี่มีสำนักนับไม่ถ้วนที่อยากเอาชีวิตข้าและเพราะท่าน หาทางมาที่นี่ได้ศิษย์พี่การที่คนอื่นๆจะมาที่นี่ได้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรท่านไม่กังวลหรอกหรือว่าท่านอาจารย์นั้นจะทำเรื่องโหดร้ายกับท่านแบบนี้ในอนาคตสือวูหยาได้พยายามหลอกล่อนะครับเพื่อที่จะทำให้ในส่วนของหมิงซื่ออินนั้น ทรยศต่อจินถิงซาน ในฝั่งของหมิงซื่ออินกัดฟันนะครับและตะโกนกลับไปเฮ้อเก็บคำหวานล้อมของเจ้าเอาไว้ซะไอ้คนทรยศแห่งจินถิงซานหลอกลวงท่านอาจารย์และยังให้ร้ายท่านอาจารย์ลับหลังข้าไม่แปลกใจเลยว่าทำไมทำไมท่านอาจารย์นั้นถึงอยากที่จะตัดสินใจฆ่าเจ้าหมิงซื่ออินนะครับหยุดพูดไปชั่วครู่ก่อนจะพูดขึ้นเอาล่ะกลับไปกับข้าซะกลับไปเผชิญหน้ากับท่านอาจารย์เดี๋ยวนี้ อือหือก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับสองร้อยสามสิบเจ็ดก็ อี พี นี้ผมไม่ได้เอ่อ ก่อนหน้านี้มันคาบเกี่ยวมานะครับตอนนี้ก็จะอ่าสองสามหกตอนปลายเอ้ยโทษทีครับสองสามห้าตอนปลายแล้วก็มาสองสามหกนะครับจบตอนสองสามหกเดี๋ยวตอนหน้าก็จะเริ่มกันที่ สองสามเจ็ดบรรทัดแรกบอกได้เลยว่าดุเดือดเลือดพล่านแน่นอนไปยูชิงแห่งโถงพยัคฆ์ขาวนะครับปะทะกับหมิงซื่ออินแห่งจินถิงซานเพื่อนๆคิดว่าใครจะชนะนะครับแต่ถ้า คนที่ติดตามและดูมานานก็คงจะรู้แหละเนาะว่าความแข็งแกร่งของทั้งสองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะห่างกันอยู่ระดับหนึ่งเนาะถึงแม้ว่าในส่วนของหมิงซื่ออินของเราเองจะมีอาวุธระดับสวงสวรรค์นะครับพอที่จะร่นระยะทางนะครับร่นระยะห่างในระดับพลังได้อยู่บ้างแต่ไปยูซิงแห่งโถงพยัคฆ์ขาวเนี่ยก็เป็นถึงหนึ่งในผู้ที่มีพลังร่างอวตารหก หรือเจ็ดกีบแล้วผมจำไม่ได้นะครับเป็นหนึ่งในสี่สุดยอดผู้พิทักษ์ของสำนักอเวจีหรือตำหนักโยหมิงเพราะฉะนั้นหมิงซื่ออินเนี่ยตึงมือแน่นอนมาดูกันนะครับว่าถ้าฉะกันจริงๆหมิงซื่ออินจะสามารถรอดไปได้หรือสามารถยัดเยียดความปราชัยและนำซือวูหยากลับไปได้หรือเปล่าหรือท้ายสุดแล้วนะครับ พระเอกของเราลู่โจจะมาที่นี่เพื่อจับคนทรยศไป คือตอนนี้พระเอกยังไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าไอ้ซือวูหยาเป็นคนโดนผนึก โอเคครับ แค่ <coughs> มันมากครับ ตอนหน้าเนี่ยแค่เปิดอ่านผ่านๆบอกได้เลยว่าโอ้ยมาต่อสู้กันอะไรขนาดนี้เนี่ยถ้ามีเป็นอนิเมะรับรองว่าดุเดือดเลือดพล่านแน่นอน โอเคครับ วันนี้ก็ขอตัวแค่นี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝันดีครับ สวัสดีครับ